สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเลขนาคราช คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 21 กันยายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 22 กันยายน 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่าน โชคดี <coughs> ครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางเมื่อวานนะครับที่ เลขนาคราชวางไว้ให้นะครับผมเป็นแนวทางเมื่อวานวันที่ 21 กันยายน 2568 ก่อนอื่นนั้นเราก็มาเช็คนะครับมาเช็คสายออกกำลังกายสายตัวช่วยนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ 4 5 6 นี้นะครับผมเป็นตัวเด่นตัว ช่วยในทุกๆวันนะครับ 4 5 6 นี้ผมจะเช็คสถิติแค่ 7 หน่อยเท่านั้นนะครับผม ส่วนนะครับผม ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่นะครับผมใช้งานได้ตลอดทั้งวันในทุกๆหน่อยนะครับเพราะนั้นพี่น้องก็ ต้องทำสถิติเองด้วยนะครับผม มาดูครับผม4 5 6 เข้ากี่รอบครับ4เข้าไปที่5 4กา นะครับ4มา1รอบนะครับผม4มา1รอบ5ครับผม5มาที่50กิจ54กา85พิ65สานะครับผม1 2 3 4นะครับ5มา4รอบนะครับ6ครับ6มาที่36กิจ65สานะครับ6มา2รอบ1บวก4เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับ มา7ครั้งนะครับผมสายออกกำลังกายสายตัวช่วยนะครับผม สายออกกำลังกายสายตัวช่วยมา7ครั้ง นะครับ ก็ยังคงเป็นตัวช่วยพี่น้องนะครับ ในแต่ละวันเป็นอย่างดีนะครับผมนะครับสำหรับสายออกกำลังกายนี้ มาดูครับผมนะครับผม12 คู่เจาะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ12 คู่เจาะ พี่น้องสามารถนำไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ12 คู่เจาะนี้นะครับตามอัธยาศัยนะครับผมชอบตัวไหนอย่างไรนะครับ ส่วนแนวทางนะครับผมที่ผมวางไว้12 คู่เจาะนี้ นะครับผมก็จะมาทำตรงสายประหยัดนะครับเขียนว่าชอบมากนี้นะครับ เมื่อวานผมคัดนะครับเหลือแค่4 คู่นะครับ ใน4คู่นั้นก็เข้าไปที่4 5 กาตรงนี้นะครับเป็นคู่เจาะคู่เน้นนะครับเป็นคู่เจาะคู่เน้น ส่วน12 คู่เจาะนั้นใน7หน่อยก็เข้าไปที่4 5 กานะครับผม เข้าไปที่05กิจ เข้าไปที่ 03V นะครับผมก็เข้าไป3คู่เจาะใน7หน่อยนะครับ กับอีก7ตัวช่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ยังดีอยู่นะครับผมหลังจากนะครับเมื่อ2วันที่แล้วหลุดไปนะครับตัวคู่เจาะนะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่9 เดือน 20 วันนะครับที่ นะครับผมเขาหลุดครั้งแรกนะครับในรอบ9 เดือน 20 วันนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับเพราะผมได้ทำสถิติแจ้งพี่น้องในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูครับผมนะครับแนวทางของวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับ วันที่ 22 นะครับ 68 แนวทางหน่อยนะครับ วันนี้ครับสายตัวช่วยนะครับตัวเด่นนะครับผมก็คือ 567 นะครับ มาดูคู่เจาะนะครับผมมี3 4 3 5 3 6 3 8 6 8 45อ๋อผมไปเขียน จริงๆมันต้องเขียน4แถวนะ3แถวนะไม่เป็นไรครับผมขออภัยนะครับ46เพราะว่าเคยติดนิสัยนะครับ3ปีเขียน แถวละ5ตัวนะครับเพราะจะวางไว้15คู่นะครับติดนิสัย 56 58 60 61นะครับผม ตรงนี้นะครับสายประหยัดนะครับผมสายประหยัด ครับสายประหยัดวันนี้นะครับผมดึงลงมาแค่ตัวเดียวนะครับคือ6นะครับ คือ6นะครับสายออกกำลังกาย เมื่อวานวางหลักร้อยให้นะครับผม7นะครับก็เข้าไป2รอบนะครับหลักร้อย เข้าไปที่ นะครับกิจนะครับ736นะครับเข้าหลักร้อยนะคือเลข7นะครับแล้วก็ 7V นะครับผม นะครับ703นะครับผม นะครับพี่น้องก็ ผมจะวางให้อีกนะครับผมก็ลองนำไปใช้งานนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ วันนี้ก็เน้นไปที่นะครับผมนะครับ36 68 46 56นะครับเน้นให้4คู่นะครับเน้นให้4คู่ นะครับรูด6นะครับผม ก็มี36 68 46แล้วก็56นะครับ <coughs> ส่วนวางหลักร้อยนะครับผมวางให้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับหลักร้อยคือ4นะครับ4 4 5 4 4 6 4 6 0ครับผม นะครับ นี่ครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมนอยรวมวันที่22กันยายน2568ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ